สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับงานช่างใครก็ทำได้นะคะ วันนี้เราไม่ได้มาทำงานช่างนะคะ เราจะมาติดฟิล์มนะคะ ด้วยตัวเอง ติดฟิล์มโทรศัพท์ด้วยตัวเองด้วยวิธีง่าย ๆนะคะ อันนี้เราก็สั่งฟิล์มโทรศัพท์มานะคะ เป็นฟิล์มกระจกกันรอยแบบใสของโฟกัสนะคะ ของ iPhone สิบสาม ราคาก็ไม่เกินหนึ่งแบงค์แดงนะคะ ที่เราได้มาก็จะมี อันนี้ก็เป็นผ้าเช็ดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟิล์มกระจก แล้วเขาก็จะแถมฟิล์มหลังมาให้ด้วยค่ะ แต่ของเราไม่ต้องติดเพราะว่าของเราเคยติดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดฟิล์มกันค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องของเราติดให้ดูนะคะว่ามันง่ายหรือยากอย่างไร เริ่มจากอะไรก่อนคะ แกะผ้าใช่ไหมคะ เจ็ดแกะผ้าเช็ดโทรศัพท์ก่อน ค่อยผ้าอะไรมาบ้างคะ
ผ้าเปียกกับผ้าแห้งเลย
ผ้าเปียกกับผ้าแห้งนะคะ เบอร์หนึ่งใช่ไหมคะ เบอร์หนึ่งจะเป็นผ้าเปียกใช่ไหมคะ เบอร์สองก็เป็นผ้าแห้ง แล้วอันนี้คืออะไรคะ เทปอะคะ
อะไร
เราแกะผ้าเปียกก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเคลียร์หน้าจอมือถือของเรานะคะ เช็ดเช็ดพยายามไม่ให้เป็นรอยนิ้วมือนะคะ เช็ดให้สะอาด ต่อไปเราก็จะแกะผ้าแห้งนะคะ ที่เขาให้มาเป็นเบอร์สอง จากนั้นเมื่อเช็ดผ้าเปียกเสร็จนะคะ ตอนนี้เราก็จะเช็ดผ้าแห้งค่ะ บนหน้าจอมือถือของเรา เพื่อทำความสะอาดนะคะ ไม่ให้เป็นร่องรอย เป็นนิ้วมือนะคะ เป็นรอยนิ้วมือเราจะไม่ให้เป็นรอย ต่อไปนะคะ เราก็จะแกะเทปค่ะ เป็นเทปเพื่อเคลียร์หน้าจอมือถืออีกครั้งค่ะ เพื่อเก็บเศษฝุ่นเล็กๆที่เราอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เหมือนจะรุนแรงนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาดูฟิล์มของเรานะคะ มันมีสัญลักษณ์อะไรบ่งบอกไหมคะ มีอะไรไหม ไม่มีใช่ไหม
อืม ทำไมมันมันมีรอยตรงเนี้ย
เออทำไมฟิล์มของเราที่ได้มาเหมือนมีรอย
แล้วก่อน
มีรอยไหมคะ ไม่มี
ไม่รู้ มันจะมีไหมไม่ตรงอ่ะ ไม่เผือกเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นการติดครั้งแรกของเรา อันนี้คือเสร็จยังคะ อ๋อ ยังไม่เสร็จ ตอนนี้อากาศมันกำลังไล่ขึ้นมาค่ะ อ๋อ เราสามารถไล่อากาศกับนิ้วได้เหรอคะ เห็นที่ร้านเขาใช้ผ้า เราใช้นิ้วได้ใช่ไหมคะ ใช้ผ้าเปียกหรือผ้าแห้งคะ
เปียก
ผ้าเปียกนะคะ
อืม มีรอยไหมเนี่ย
เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราได้ฟิล์มจากที่ร้านมามีรอยไหม
แกะ
เมื่อกี้นะคะที่เราติดฟิล์มไม่ตรงเนี่ยเราก็ได้ลองติดฟิล์มใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ติดฟิล์มตรงเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ลองสัมผัสแล้วเมื่อกี้สัมผัสได้ลื่นดีค่ะ ไม่มีอะไรผิดปกติ นี่นะคะ ก็ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการติดฟิล์มโทรศัพท์มือถือนะคะ ด้วยตัวเองง่ายๆนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก ช่อง YouTube นะคะ งานช่างใครก็ทำได้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ